สวัสดีครับ EA ตัวล่าสุดนะครับ เป็นตัว คอนเซปต์คล้ายๆตัว RSI นะครับ แล้วก็บวกเส้น MA นะครับ เงื่อนไขการเข้าก็จะ มีเงื่อนไขที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวคอนเซปต์ของ EA ตัวนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ EA ของเราอยู่ที่ ลำดับที่ 52 นะครับ EA ที่ชื่อว่า MA Band นะครับเวอร์ชัน1.0 ใช้ตัว RSI นะครับ บวกกับเส้น MA นะครับ ซึ่ง จะมีพิเศษเลยก็คือ จะเป็นตัวที่กำหนด เส้น band นะครับ บนกับล่างความกว้างนะครับ ว่าเฮ้ย ความกว้างของ เส้นบนเส้นล่างจะกว้างขนาดไหนเราถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ โดยมีการใช้ ลูกศรสัญญาณนะครับ เพื่อมา confirm อีกทีนึง ค่อนข้างที่จะแม่นกว่าของตัว RSI ปกตินะครับ แล้วก็จะมี การเปิดหน้านะครับ มีเปิดได้ 3 แบบนะครับ ทั้ง buy ทั้ง sell พร้อมกัน แล้วก็ หรือว่ารอสัญญาณ buy อย่างเดียว สัญญาณ sell อย่างเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะ กำหนดตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู EA ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไฟล์ EA ก็จะ ให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีตัวไฟล์ EA ซึ่งเป็นตัว demo นะครับ แล้วก็ Indie ที่ใช้นะครับจะเป็นตัว MA B Band นะครับเวอร์ชัน3.3 นะครับ แล้วก็จะมี preset ให้นะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาดู EA นะครับ ตัวนี้จะเป็น Indie นะครับ แล้วก็เอา Indie เข้ามาใส่ในตรงนี้นะครับ ในส่วนของ ค่า Input ของ EA ตัวนี้จะเป็นค่า default ตัวนี้นะครับ เป็นตัว MA period 16 นะครับ แล้วก็ MA 3 แล้วก็ band นะครับ division ของเป็นใช้ 0.4 แล้วก็ BB period นะครับ 30 ค่าตรงนี้จะไม่สามารถปรับได้นะครับ ก็คือเป็นค่า default ของ Indie ตัวนี้เลย ซึ่งเราเอามาทำเป็น EA นะครับ โอเค ก็จะเป็นสัญญาณแบบนี้นะครับ เงื่อนไข ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดู EA นะครับ มีการเปิดหน้าได้ 3 รูปแบบนะครับ buy อย่างเดียว sell อย่างเดียว แล้วก็ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับจำนวนล็อตแล้วก็ตัวคูณนะครับ แล้วก็ TP เท่าไหร่ พิเศษสำคัญก็คือตัวนี้นะครับ band size ก็คือเหมือนที่บอกไปนะครับ ความกว้างของ band ที่เราจะกำหนดยกตัวอย่างก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ band size ก็คือ 2,200 นะครับ เมื่อมีสัญญาณนะครับเขาก็จะเปิดหน้า sell ให้เรา นะครับในกรณีที่มีอย่างนี้นะครับถ้าเราตั้งไว้ที่ 1,000 นะครับเขาก็จะไม่เปิดให้นะครับ กรณีที่มีสัญญาณแต่ band size ก็คือ ระยะที่ การถ่างของเส้นนะครับ เส้นบนเส้นล่างนะครับพูดง่ายๆนะครับ พิเศษของตัวนี้นะครับก็จะมาเป็นตัวเชือกกองอยู่ที่นึงนะครับสัญญาณเราก็จะ แม่นขึ้นนะครับตัวนี้ โอเค ค่า default ตัวนี้ จะตั้งไว้ที่ 1,000 นะครับต้องลองดูตรงนี้นะครับถ้าท่านใดเอาไป backtest แล้วไม่ออกออเดอร์นะครับตัวนี้เราเซตไปที่คู่ทองนะครับ band ตัวนี้จะอยู่ที่ 500 จะมีสัญญาณน้อยนะครับ เราทดสอบ 500 ใช้ time frame 15 นาทีนะครับ ตัวนี้ โอเค สำคัญก็คือตัวนี้นะครับสำหรับไปเทรด ค่าเงินนะครับก็อาจจะ ขึ้นอยู่กับ time frame นะครับถ้าตัวนี้เราใช้ backtest ที่ time frame 15 นะครับ band ก็ ทดสอบอยู่ที่ 500 ครับ เดี๋ยวลอง backtest นะครับ ในกรณีที่รันจริงนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาตัว อินดี้ตัวนี้เข้ามาในกราฟนะครับหรือว่าถ้าท่านใดต้องการ อยากเห็น สัญญาณในการเปิดก็สามารถที่จะ จับมาใส่ในกราฟที่เราเทรดได้เลยนะครับ แต่สำคัญนะครับตัวอินดี้ตัวนี้ต้องอยู่ใน ต้อง Copy ไปวางทั้งหมดนะครับคือ Copy ตัว โฟลเดอร์ตัว MQL4 ตัวนี้แล้วก็ไปวางทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ band size 500 นะครับตัวอย่างถ้าตัวนี้ 200 ต้องรอสัญญาณนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับไปไม่ทันแล้วนะครับเร็วนิดนึง เราตั้งไว้ที่ 500 นะครับตัวนี้แบนๆประมาณ 700 นะครับ เขาก็จะเปิด ตรงนี้ให้เรานะครับมีไม้บายนะครับ ตรงนี้เปิดหน้า sell นะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ 1,000 นะครับ ตัวนี้จะไม่เปิดออเดอร์ให้เรา นะครับ ถ้าเราตั้งไว้ 500 ก็จะเปิดออเดอร์ให้เรานะครับ ตัวนี้ที่เราปรับปรุงนะครับสำคัญเลยก็คือในส่วนของตัวลูกศรนะครับคือตัวสัญญาณ ซึ่งสิ่งที่เราเจอนะครับก็คือปัญหา repaint นะครับตัวอินดี้หลายๆตัวนะครับถ้าเราสังเกตลูกศรสัญญาณเนี่ยจะเยอะมากนะครับ แต่เราจะเป็นใช้ตัว band size มาเป็นตัวกรองอีกทีนึงนะครับ ว่าถ้ามันถ่างเยอะแล้วนะครับ เราก็ เหมือนคอนเซปต์ของ RSI นะครับ เป็น Overbought Oversold นะครับ คอนเซปต์คล้ายๆกันนะครับ ถ้าเราไม่เอาตัวนี้มากรองนะครับ สัญญาณก็จะเปิดตามลูกศรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แล้วก็ ไม่แม่นเท่าที่ควรนะครับ เป็นตัวปรับปรุงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ band size 600 นะครับเขาก็จะเปิดหน้า buy ให้เรา ส่วนระยะนะครับเราก็ สามารถที่จะ ไปปรับตั้งนะครับ แล้วก็backtest ตาม คู่เงินที่เราจะเทรดนะครับ คอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ ก็ ลองเอาไป backtest แล้วก็ทดสอบดูก่อนเอาไปใช้งานนะครับ สำหรับบัญชี demo นะครับ สามารถที่จะทดสอบได้เลยนะครับ ไม่ต้องแจ้ง เลข MT4 หรือ MT5 นะครับ มาเพื่อบริษัท เพื่อมา อนุมัติ EA นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไป backtest ได้เลย สำหรับบัญชี demo นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ทำงานไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ โอเคสำหรับท่านใดที่สนใจก็ ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะครับ คลิกมาดาวน์โหลดตรงนี้ ในไฟล์ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ ก็จะมีอยู่3โฟลเดอร์นะครับ ตัวนี้เวอร์ชันของ MT5 ของเรายังไม่ได้ทำขึ้นนะครับ ก็มีเฉพาะเวอร์ชันของ MT4 นะครับ โอเคสำหรับท่านที่สนใจก็ดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนะครับ เอาไปทดสอบได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ